คลิปนี้มีคำหยาบคายและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ โอ้ น่ารักจังเลยอะ
เฮ้ย Robux หมดทำไงดี
Robux หมดเหรอ งั้นผมขอแนะนำนี่เลย LAWABUX บริการเติม Robux กด gamepass ผล Blox Fruits King Legacy Anime Fighter Anime Punching และ All Star
เฮ้ย
แถมยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกด้วย
โอ้โห สุดยอดเลย
ต้องที่นี่เลย LAWABUX สวัสดีครับทุกคนเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับ map ที่มีชื่อว่า Speed Draw นั่นเอง เย้ ไม่เย่กับเขาอีกแล้วว่ะ
เย้ คนดูสวัสดีครับ
<laughs> แล้ววันนี้นะคะเราก็กลับมาวาดรูปแข่งกันอีกแล้วนะคะ แต่ว่ารอบนี้เราจะวาดแค่ 3 รูปเท่านั้น โอ้โหมาไวมากยังไม่ทันได้พูดเลย โจทย์แรกก็มาแล้วค่ะ อุ๊ย สัตว์เลี้ยงอีกแล้ว โจทย์สุดท้ายของคลิปที่แล้วมันเป็นโจทย์แรกของคลิปนี้ เอาเป็นตัวอะไรดีวะทุกคน คิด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 ออกละ
วาดรูปอะไรอ่ะ
ทำไมต้องบอก
เออก็แค่ถามมาว่าวาดรูปอะไร
ทำไมต้องบอกด้วยไง
บอกแค่นี้ไม่ได้ใช่ไหมยังไงคลิปเนี่ยเขาก็ชนะเธออยู่แล้วคือเขาก็ไม่อยากจะพูดหรอกเธอว่าคลิปเนี่ยเขาชนะเธอแบบสายสะอาด easy แน่นอนคือคลิปนี้เรามีเงินเดิมพันกันใช่ไหมถ้าใครชนะทั้งหมดกี่เกมนะคลิปเนี่ย
ทำไมอะ 3
ถ้าเราชนะกันทั้งหมด3เกมได้เงินรางวัลเท่าไหร่เอางี้ดีกว่า
ก็300 บาทไง
500เลยดีกว่าเนี่ย
โอ้โห เกินไปว่ะ เกินไปว่ะ
500ไปเลยมุยโอ้คุณไม่ใจเลย ไม่ใจเลย
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
ผมว่ารูปสู้กอยไม่ได้จากคลิปเนี่ยผมจะเอาชัยชนะมาฝากคนดูในช่องของผมนั่นเอง
ก็คือมันกระจอก
คือคุณกอยก็แพ้อยู่แล้วคุณมันกระจอกคุณกอยมันหมดยุคคุณแล้ววงการวาดรูปต้องมาอยู่กับผมแล้วตอนนี้ผมบอกเลยเนี่ยภายใน15วิไงคุณก็แพ้ผมละแล้วผมบอกเลยนะว่าโจทย์เพชรเนี่ยไอ้โจทย์สัตว์เลี้ยงเนี่ยเป็นโจทย์ที่ผมรู้สึกว่าผมวาดไม่ค่อยเป็น
วัดไม่ทันนะทุกคน
ปีจอ
แต่ไม่เป็นไร ก็ยังเสร็จ
เฮ้ยผมเปิดเสียงครับ
อุ๊ย อุ๊ย อันนี้น่ารักมากเลย อันนี้เราให้เท่าไหร่ดี คุณต้นว่าไง
ให้หนึ่งดาวให้หนึ่งดาวกัน
ผมให้ 2เลยครับ
ให้สองให้สองไงผมก็ชนะละได้กี่ดาวผมก็ชนะ
แหมแหมแหม อุ๊ย น่ารักมากของใครอ่ะ
เอ้ยน่ารัก
ของใครมาก
หมาไม่ใช่ผม
ให้ 3 เลย
ไม่ใช่ของต้าน
น่ารักมากเลยอ่ะ โอ๊ย ของใครอ่ะ น่ารักมาก อันนี้ให้3เหมือนกันเลย วาดมาตั้ง2ตัวแน่ บีเส้นอะไรก็ไม่รู้ อันนี้จะเป็นผ้าม่าน ไม่ผ้าตกแต่ง อุ๊ย อุ๊ย อันนี้น่ารักมากเลยของใครอ่ะ คุณตั้น ทำไมคุณเงียบจังเลยอะครับ คลิปนี้
เอาไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ของใครไม่รู้ให้สองแล้วกันให้สามอุ้ยให้สามไม่ทันโอ้
คุณตั้น อุ๊ย มี อันนี้ของคุณ ของคุณใช่ไหมคุณตั้น ให้2เลย ทำไมคุณเงียบจังเลยอ่ะ คุณไม่คุยกับผมเลย โมแง แล้วผู้ชนะก็คือ
ชนะก็คือ
ตาดาอะ
เอา
ฮะ
เย้ผู้ชนะก็คือผมนั่นเอง
เอ้า
เย
อะไรอ่ะทำไมมันไม่มีโนวันอ่ะที่สาม
้ เออทำไมไม่มีวะ
อะไรเนี่ยโอ้ยมาตอนแรกก็แพ้แล้วเหรอทำไมแพ้วะ
เกม ก็ได้เนาะคุณกอย
คุณไม่ ได้โหวตให้ผมใช่ไหมคุณตั้น
เราไม่ได้โหวตผมโหวตครับดูในคลิปได้เลยเหรอคุณมีน้องน้ำชาเนี่ยคอยโหวตให้คุณเนี่ยน้ำชาคิดแคทเลยเดี๋ยว
เดี๋ยวว่าแต่
แล้วรอว่าผมไม่โหวต
โจทย์ต่อไปกล้วย
บานาน่าบาคนดูเดี๋ยวผมตั้งใจวาดกันเลยแล้วกันในส่วนของโจทย์เนี่ยคิดโจทย์ที่แล้วแบบคือเราไม่จำเป็นต้องวาดเยอะแต่เราก็ชนะทุกคนงงไหมอ่ะ
หอ ฮึ
ก็คือผมมันทั้งเก่งทั้งหน้าตาดีทั้งหล่อแล้วก็แอคอาร์สวักด็อกด้วยผมตั้งใจวาดแล้วกันโจทย์นี้เพื่อทุกคน
อะไรของ อะไรของคุณครับอะไรของคุณ
อะไรคุณแพ้ผมคุณก็เงียบๆเดี๋ยวคนแพ้ไม่มีสิทธิ์พูดคุณกอย
ฮะฮะ
คนแพ้ไม่มีสิทธิ์พูดเนาะ
คุณต้องขี้โกงแน่ๆเลยอ่ะ
ผมขี้โกงยังไงครับเนี่ยคุณแพ้ผมแล้วคุณก็มาหาผมขี้โกงผมขี้โกงโอ้อะไรของคุณเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวเราความพ่ายแพ้ไปดีคลิปเนี่ยผมบอกแล้วคลิปเนี่ยไอ้ตั้นมันมาจริงมันมาแรงมันแน่แต่โจทย์เนี่ยผมตั้งใจวาดบ้างบอกแค่แหละยังไงคุณก็แพ้คุณแพ้เหมือนเดิม ยังไงผมก็ชนะผมคือผู้ชนะในโจทย์นี้
ไม่มีทางซะหรอก
เดี๋ยวผมลงสีแบบนี่โคตรสวยเขาเรียกว่าเราจะลงพื้นหลังด้วยสีดำกันนะครับเพราะว่ารูปของเราจะได้โดดเด่นล่ะ
โอ้เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วเอาแค่นี้ก็ได้แค่นี้ก็ได้
จะได้โดดเด่นจ้ะ ชิวๆครับ
ฮึ
ชิวๆครับน้องๆอะไรอ่ะ
เอะ อะไรเนี่ยนี่มันอะไรเนี่ยกล้วยเหรอ
โอน1 ล้านล้านโอน 1 ล้านล้านอะไรแบบมันเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งอะผมมันเหมือนอ๋อเรือไม่มันเหมือนเรือของเอสไงเธอ
ให้หนึ่งแล้วกัน เหมือนดินสอ เรือโบ๊ทอ๋อเรือของเอส
เรือของเอส
อุ้ย
เอออันนี้สองอันนี้ก็เป็นหวีมีหวีแล้วก็มีเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นแท่งวะ
กล้วยอุ้ยอันนี้กล้วยหลายอันเลย อันนี้ให้สองแล้วกันนะน่าจะมีคนว่าสวยกว่านี้อุ้ยอันนี้กล้วยอันนี้เหมือนว่ายังไม่เสร็จเลยอ่ะอันนี้ขอให้หนึ่งก็พอนะ
นี่ที่ผมลืมบอกคนดูผมจำไม่ได้อ่ะ
อุ้ยอันนี้กล้วยใครเนี่ยโคตรสวยเลยอ่ะกล้วยใครอ่ะไม่รู้ว่าของใครเนี่ยให้สามแล้วกันนะ
อุ้ย ทำไมสวยยังอ่ะ โอเคให้3ไป
โอ้อุ้ยอันนี้ก็กล้วยสวยเหมือน่กันนะเนี่ยของคุณหรือเปล่าคุณตั้นี
นี สวยด ได้ดาวครับได้ดาวครับได้ดาวครับ
<laughs> ให้สามเลยครับ เออ
ผมก็ให้คุณสานะคุณก็ให้ผมสาโอเคโอเค
เอออะไรผมรูปผมยังไม่ขึ้นเลยเอ้ามีแค่สี่คนเองเหรอ
แล้วผู้ชนะก็คือ
ฮะเดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่ะชนะ2แล้วเหรอ ชนะ2แล้วเหรอคนดูชิวกันไปบุยชิวกันไปบุย โอเคไป let's go
จอต่อไปจอสุดท้าย
โจทย์อะไรพริกหมู
หมู อู
หมู
้ ยากแล้วสิ
ไม่ยากครับง่ายๆมันปอกกล้วยเข้าปากเอาเป็นนี้เอาเป็นนี้เดี๋ยวผมจะวาดเป็นหมูที่ใครหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะรู้นะครับว่าคืออะไรถ้าคุณเกิดทันในยุคของโจรสลัดถ้าเกิดทันไหม
คุณพูด อะไรของคุณอะ
ปกติหมูตาสีแล้ว
สีส้ม
ฮะหมูเป็นโรคอะไรอ่ะ
ตาบอดส้ม
<laughs> ตาบอดส้มคือยังไง
ตาบอดส้มไง
<laughs>
อุ้ยวาดไม่ทันอะทุกคน
โอเคทุกคนจันวาทานมาครับ
วาดไม่ทัน วาดไม่ทันนะคะไม่เป็นไร
โจทย์นี้ ชนะขาด
อุ๊ยอันนี้ให้
ให้หนึ่งให้หนึ่งแล้วกันนะ
ให้สองละกัน
ลงสีแบบไม่ละเอียดเท่าพี่อะครับน้องๆ
มันยังแบบว่าดูเป็นหมูอยู่นะหนึ่งแบบเอาไว้ให้คน่ที่แบบว่าก็ยังเป็นหมูแต่มองไม่ค่อยออกอุ๊ยน่ารักน่ารักมากน่ารักมาก
ใช ใช่ เอ้ย ต่อใครวะ ให้สองล้านก็ให้สองล้านอ่ะ
น่ารักมากเลย
จีเสิร์ตนี่ยังสวยเลยอ่ะ
น่ารักมากอ่ะ
สวยเกินไปไหนล่ะครับนี่ไงนี่ไงนี่ไงหมูแองกี้เบิร์ด
อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย
งงเล่นเคยเล่นไว้น้องนี่ไงหมูแองกี้เบิร์ดเอา
อุ๊ย เอามือทาอก
อะไรอะไรอ่ะให้สาวละกันให้สาวละกันคือแบบอันนี้ใช่ของน้องปะสีน้องแบบลงแบบไม่ใช่แบบ
เอามือทาอก
motivation แบบพี่
ทาไม่ใช่ทาอกดิทาบอก
แบบ และผู้ชนะก็คือ
ตาดาเออ ฮะเขาว่ามันแปลกๆนะ
น้องครับ น้องครับน้อง
เธอแน่ใจว่าเธอไม่ได้เล่นโกงอะไรอะ
ไม่ได้โกงครับ
เธออย่าโกหกเขานะ
น้องน้องน้อง
เธออย่าโกหกเขาดิ
น้องครับ ได้เงินแล้วผมมาไม่โกห
เธออย่าโกหกเธออย่าโกหกเขานะเว้ย
ก ไม่โกหก
เพราะเขาไม่ชอบคนโกหกแล้วเขาก็ไม่ชอบคนเล่นโกงด้วย
เอ้าเขาจะโกหกทำไมก็เขาเก่งเขาบอกแล้วคลิปนี้ผมเอาชัยชนะครับคนดูไม่โกหกจริงๆนะครับคนดูคือผมจะไปโกงกอยทำไมเนี่ยให้ผมเปิดจอคุณดูไหมคุณอ่ะให้ผมเปิดจอคุณดูไหม
เธอคงไม่ได้เอาใครเข้ามาแล้วช่วยโหวตเธอใช่ไหม
ให้ผมเปิดจอให้ดูไหม Discord
หรือเธอคงไม่ได้แบบโหวตให้เขาหนึ่งแล้วโหวตแล้วก็ปล่อยให้เขาโหวตเธอสามใช่ไหม
ไม่ครับไม่ครับ ไม่ครับไม่ครับคือผมพูดว่า
เธอแน่ใจนะว่าเธอไม่ได้เล่นโกงอะไรเลยอ่ะ
แน่นอนอ่ะให้ผมเปิดจอให้ดูอ่ะ
เพราะมันตั้งแต่รูปกล้วยอ่ะเธอ
ผมถ่ายคลิปอยู่นะคุณกอย ให้ผมเปิดจอให้ดูนะคุณดูจอผมนะ
รูปกล้วยอ่ะ
ไม่คุณดูจอ Discord ผมอ่ะ
รูปกล้วยเขากับรูปเธออ่ะ
ดูจอ Discord
รูปแรกเธอก็วาดแค่หัวอะตัวเป็นขี้ก้างอะแล้วเขาวาดแบบเขาวาดเสร็จอะรูปกล้วยเขาก็วาดแบบเขาแน่ใจว่ามันสวยกว่าเธอแน่ๆอะ
ดูจอดิ ดูจอดิ โอเคแล้วคนดูก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปแก้กอยเนี่ยก็บรรลุเป็นที่ตีเลยละกันก็คือผมคือผู้ชนะนะคะโอเคก็คุณกอยขอตังค์หน่อยครับ
ไม่ แล้วก็ไม่ต้องมาคุยกับเขาด้วย
<laughs> อะไร
ไปละ